อ่ะทีนี้เป็นตัวอย่างที่ 2 ของการหาอนุพันธ์สมการอิงตัวแปรเสริมนะ เมื่อกี้คุณดูไปบ้างแล้ว แต่ผมกลัวว่ายังไม่ชิน ทำให้ชินซะ ผมกำหนดตัวแปร จงหาเลยละกัน d square y by dx square เมื่อผมกำหนดมา y เท่ากับ t กำลัง2บวก t x เท่ากับ 2t กำลัง3โอเค ตัวนี้ มองมาถึงตัวนี้ เหมือนเดิมค่อยหาอันดับ 2 แต่สิ่งที่จะต้องได้มันต้องผ่านการหาอันดับ 1 มาก่อนเสมอ ต้องหาอันดับ 1 มาก่อน เราก็รู้อยู่แล้วอ่ะผมเขียนไปเขียนไปเถอะ ยังไงอ่ะมันจะจำได้อยู่แล้วล่ะ dy by dt หารด้วย dx by dt เขียนไปเถอะไม่มีใครว่าคุณหรอก เมื่อยหน่อยมันจำได้อะทำไมอ่ะ อ่ะ มา dy by dt เท่าไหร่ by dt y คือ t กำลังสองบวก t จากโจทย์นะ ง่ายแล้ว diff มองตาเปล่าตอบได้แล้ว ไม่ตอบไม่ได้นะ ตอนนี้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว โง่เลยล่ะ ไม่ได้บอกเข้าขายแล้ว 2t บวก1ตอบลง อ่ะ ตัวต่อไป dx by dt บ้าง diff ดิ by dt อันนี้อะไรเนี่ย 2t กำลัง3เท่าไหร่เนี่ย ตบดิ 6t กำลัง2เสร็จแล้ว ไออันดับหนึ่งอ่ะ ง่ายมาก หลายคนมันก็แค่ diff อย่างละครั้งหารกัน จบ เพราะฉะนั้น dy by dx เท่าไหร่ 2t บวก1หารด้วย 6t กำลัง2อันดับ 1 ผ่านไปแล้วตัวนี้ ประเด็นอยู่ที่อันดับ 2อันดับ 2 คืออะไร d square y by dx square ก็คือdy prime by dt หารด้วย dx by dt เสมอ เอาไอ้ dy prime เนี่ยแหละปัญหา มันไม่ได้ปัญหาอะไรหรอก มันไม่ได้ยาก มันยุ่ง ตรงที่ฟังก์ชันเมื่อกี้ที่หามา มันเป็นผลหาร นั่นเอง ผมหามาก่อนเลย by dt diff เอาตัวเมื่อกี้มาเขียนนะ 2t บวก1หารด้วย 6t กำลัง2ตัวนี้ ดู อันนี้มันเป็นฟังก์ชันผลหาร เป็นล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองอันนี้ทวนแล้วทวนอีกจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย ผมใส่ส่วนล่างกำลังสองไปก่อน ทวนจนจะเบื่อแล้วเนี่ย อ่ะอย่างนี้ไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเผื่อคนแกล้งโง่อีกหรือโง่จริงไม่รู้นะ อันนี้ผมใส่กำลังสองนี้แล้ว ล่าง diff บนอ่ะ 6t กำลังสอง diff บน diff 2t บวก1 by dt ลบบน diff ล่าง 2t บวก1 diff ล่าง 6t กำลังสอง by dt ส่วนล่างกำลังสองผมดึงออกไปแล้ว พูดไปหลายรอบแล้วเนี่ย อ่ะอีกบรรทัดหนึ่งไม่พอว่ะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย1ส่วน36 t กำลัง4ใส่ไปก่อนนะ เปิดวงเล็บใหญ่แท็ก กลับมาดูที่นี่นิดนึง diff 2t บวก1ได้อะไรเนี่ย ได้2แค่นั้นเองพอ dt by dt มัน1ค่าคงที่ diff ค่าคงที่มัน0มันก็เหลือ 6t กำลัง2คูณกับ2ลบกับผมเขียนนี่ไปก่อน 2t บวก1อันนี้ diff ได้อะไรมาเห็นไหมเนี่ย เร็วเร็วเร็วอย่ามึนอย่ามึนอ่ะได้อะไร 6t กำลัง2คือ 12t ผม diff มาใส่ตรงนี้ 12t หมดละ ที่เหลือแค่เป็นการปรับเลขแค่นั้นเองอะไรเนี่ย 12t กำลัง2ลบผมขอคูณเข้าเลยแล้วกัน12 2 24t อ่ะผมเอา12ตัวนี้คูณเข้านะ ลบ 24t กำลัง2ลบ 12t ส่วน 36t กำลัง4ดูตัวเป็นๆของมันเลยดิปรับรูปนิดนึงอะไรเนี่ย ลบ 12t กำลัง2แล้วก็ลบ 12t เหตุผลให้ลบ 12 มาจากไหนมาจากคือว่า 12t กำลัง2ลบ 24t กำลัง2นั่นเองมันเลยเหลือติดลบ 12ส่วนด้วย 36t กำลัง4ตัดเลขได้ไหมเนี่ย อ่ะเท่ากับเท่าไหร่อันนี้ ผมดึงลบ 12t ออกมา ลบ 12t อะไรเนี่ยเหลืออะไรข้างใน t บวก1ส่วนด้วย 36t กำลัง4ถามว่าตัดได้ไหมเนี่ยตัดได้ ตัดโอเค t ตัดไปตัวหนึ่งปุ๊บเหลือ t กำลัง3แล้ว12 3 36โอเค เพราะฉะนั้นผมสรุปพอที่ได้ก็คือมาตรงนี้นิดนึง diff y prime ใช่ไหมเทียบ t จะเท่ากับเมื่อกี้ผมตัดไปแล้วนะขอใส่ลบนี้ไว้เนี่ยบวก1หารด้วย 3t กำลัง3โอเคนะ นี่ได้มาแล้วตัวนี้แต่ยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จโดยบริบูรณ์ สิ่งที่มันจะเสร็จก็คือว่า มันจะต้องเอามาหารด้วย dx by dt dx by dt อะไรเนี่ยโอ้มันหามาตั้งแต่เริ่มแล้วอ่ะดูนิดนึงดูนิดนึง เดี๋ยวไม่งั้นจะแอบโง่อีกนี่ 6t กำลัง2นะหรือจะดิฟใหม่ก็ได้ตามลำบากเลยอันนี้คือ 6t กำลัง2บทสรุปผมได้แล้วนะเพราะฉะนั้น
Action.
อ่ะ d square y by dx square เท่ากับเท่าไหร่ผมก็แค่จับ2ตัวนี้หารกันลบวงเล็บ t บวก1หารด้วย 3t กำลัง3แล้วก็หารอันนี้หารตัวใหญ่เลยเท่ากับหาร 6t กำลัง2นะ อันนี้หารมองออกนะ 18t กำลัง5ตัวนี้ไม่เป็นไร บางคนแอบโง่ผมกลับมาปฐมนิดนึงกลับมาที่ปฐมหน่อยลบ t บวก1หารด้วย 3t กำลัง3หารกับ 6t กำลัง2การหารต้องกลับเศษเป็นส่วนโอ้โหนี่ปฐมโคตรแล้วเนี่ยอันนี้ บางคนไม่ชินไงผมเปลี่ยนไปเครื่องหมายคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วน 6t กำลัง2อันนี้18แล้วมองนะ คราวหลังผมมองข้ามไม่ฝั่งเลยนะอันนี้คืออะไรเนี่ยลบวงเล็บ t บวก1หารด้วย 18t กำลัง5เสร็จแล้วนี่คืออันดับ2จบแล้ว